น้องพามาเก็บเห็ดบดพี่น้องค่ะเบิ่งแน่
กินหมดเลยต้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดบดเห็ดบดเห็ดบดธรรมชาติเลยพี่น้องเบิ่งดูมีแต่ดอกงามๆพุ่นนะปุ๊แม่นหมดพุ่นนะ เต็มคอนคอนนี้นะพี่น้องค่ะปุ๊อุ้ย งามค่ะ ปุ๊พี่น้องมีแต่ดอกงามๆอีดีเด้ดอกซ้ำกัน นะคะดอกซ้ำกันเลยพี่น้องค่ะ
กันดุประโค
เออ บ่ได้ดอกอันลื่นกันพอกระดักกระโดเนาะ บ่มีดอกน้อยอีพร้อมได้ฮะ
อ๋ออีเด้อหนา หน้าออีคอนนะ
โอ้ว้า
<coughs> หน้าออีคอน
ดอกซ้ำกันคักแน่ หมดคนเดียวนี่บ่หมดป่านี่ก็ได้อยากได้อีเด้
อืมตัวนี้แหละ
ได้แบบนี้อีจักขอนเด้พุ่นนะพี่น้องงามคักเลย อ่าดอกเห็ดติอันเนี้ยคือว่าเสมอกันจัด แล้วก็พอดีพร้อมพี่น้องไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่แก่ พุ่นนะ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  โอ้ยนะคะคักคักคักเบิ่งประจันเราเก็บ มากับพี่สาวนะคะประกันเอาไฟมาส่องพี่น้อง
ยังบ่ทันพี่น้อง
<laughs> ยานพี่น้องเพิ่นยานพี่น้องเพิ่นมาเอาเนาะค่ะอันนี้คืออยู่ป่าเจ้าของพี่น้องค่ะหันพักกันมาแต่ดึกๆเห็นไว้แล้วเห็ดนั่นนะคะมาพอหนาป้ากระตาสิเต็มบานนี่พี่น้อง
บาย
ป้าทีโท เต็มบาทีนี้กระตาพี่น้องเอ้ยโอ้โหแม่นหมดเลยพี่น้องยังลามไปพุ่นนะคะแต่ว่าเป็นป่าเนาะพอหนาพอหนา ป้าดดอกเห็ด
ขนุน
ดอกเห็ดธรรมชาติเห็ดบดบ้านสาวสกลเอิ้นเห็ดบดถ้าเฮาปล่อยปลาไว้ก็กลายเป็นเห็ดกระเดงพะนะพี่น้อง อุ้ย ดอกงามค่ะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องเบิ่งดูโอ้โห ปาทิโท สะอ่อนสะอ่อนพุ่นนะพี่น้องสงสัยคอนนี้คอนเดียวสิได้กระตาหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง อือหือเบิ่งดอกมันแน่ เฮ้ย เห็ดธรรมชาติพี่น้องเบิ่ง ดอกเสมอกันจัดเลยพี่น้องค่ะ ดอกเท่ากันนะคะแล้วก็อ่อนพอดีพร้อม เอ้ยเห็นไว้แล้วแต่เมื่อวานมันเป็นดอกน้อยๆพี่น้อง นะคะมื้อนี้เลยมาแต่ดึกแต่เช้า พวกกำลังสิเต็มกระต้าแล้วพี่น้องคอนเดียวนี่นะนะ อ่าคอนเห็ดคอนเดียวเต็มตาพี่น้องค่ะ กระโพดและเห็ดบดข้าวงันเพิ่นว่าเนาะเห็ดบดข้าวงันป๊าดคักแท้ๆเห็ดบดข้าวงันเห็ดธรรมชาติเลยพี่น้องดอกก็ใหญ่ซ้ำกันเลยบ่มีดอกน้อยเลยเนาะพระจันเนาะ
เข้าเข้างานหรือเข้ากลาง
บ่มีดอกตะปิดตะปีเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ว่านะพี่น้องค่ะ ตาสะอ่อนบ่ อยู่กับป่าอยู่กับธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้เห็ดข้าวงันออกพี่น้อง เห็ดบดข้าวงันบ้านสาวสกลว่า บ่มีฝนแต่มันมีน้ำหมอกถ้าน้ำหมอกลงนี่มันถือความชุ่มชื้นมันก็ออกนะคะ อันเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดบดข้าวงันขอนนี้เธอหน้าจื้อไว้พี่น้องจื้อขอนไว้มาหาเธอหน้ามาจังเห็นปื้อใส่มาเบิ่งดู
โอเค
ป่าโถพี่น้องเบิ่งนู้นนี่นี่นี่ขอนเดียวนะคะ เต็มตาบาดหมดหรือยัง
นี่ล่ะไปเพาะ
มีขอนใดอีก
มีต่อแต่พวกมันบ่หลาย
แต่ไสไปเบิ่งดูหามาหลายต่อทางใด
มันเก็บได้แล้วมันสี่ห้าดอกนี่ค่ะ
โอ้ยเครือได้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะเบิ่งในป่าอีหลีได้นี่ค่ะแต่ว่าเป็นป่าหลังบ้านพี่น้องระวังเด้อนะไม้มันอันนั้นไปปลายไม้มันแหลมมีแต่เครือพี่น้องเอ้ยได้แล้วนะพากันมาหาเห็ดส่องไฟหาเห็ดนะคะส่องไฟหาเห็ดยามเช้าเช้ายานบ่ทันไทยบ้านเพิ่นเนาะก็เลยพากันมาหาแต่เช้าๆนะคะอันนี้ก็
เอาอยู่แล้วนะคะมัน
ไปแล้วเนาะไปตามประจันไปไปเก็บเห็ดพี่น้องค่ะอันนี้คือป่าของเฮาเนาะนะคะแต่ว่ายังไม่ได้อันนั้นพี่น้องค่ะกำลังจะสว่างเนาะนะคะดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะแสงจากดวงอาทิตย์มาดูบรรยากาศยามเช้าพี่น้องดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะเฮามาหาเห็ดป้าต้องใส่รองเท้าบูทได้พี่น้องอันนี้คือต้นหญ้าเพกก็เริ่มเริ่มเหี่ยวเนาะ <coughs> บุป่าฝ่าดงไปหาขอนเห็ดพี่น้องค่ะเครือ